สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำ challenge นะครับ challenge อะไรครับ ไปหาผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่เรียกว่า
ไปหาลิ้นจี่ ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ไปดูลิ้นจี่เป็นยังไง
มันดูปีตกน้ำน่ะ เอาไป
ไปไหนอะ อ้าวมาไหม เดินมาเองอะ ระวังโดนไม้อีกนะ มาวีดันมันขึ้นมาก่อน
มาแล้วครับ เราก็ถึงแล้วครับ
มึงนิ้ว
เราก็เจอแล้วครับ อันนี้คือลูกมะแงวครับ
หมามันจะ
นี่แหละครับ ลูกบักแงว ลิ้นจี่ป่า
แกะเปลือกเหรอ อร่อย
เป็นไงครับ
เปรี้ยว
<laughs> เป็นไงครับ
อร่อย
ก็อร่อยนะหวานอมเปรี้ยวอมๆไว้
เปรี้ยว
<laughs> อ้าวนี่ไหนเร็วเอาเม็ดเนี่ยกินเข้าไปกินเม็ดอมอมเม็ดมันไว้ อืม เป็นไงครับ <laughs> นี่ทำอย่างเงี้ยเออ กัดออก อืม ขึ้นต่อเนี่ย อันนี้ก็ดกพอใช้ได้
เยอะมากเลย
หนึ่งปีมีกินหนึ่ง
จุ๊บ
เป็นไงครับ ได้เยอะไหมครับ
เยอะมากเลย อร่อยมากเลยด้วย
ไปด้วย
เลขแปดก็น่าสน
เนี่ย เก็บเสร็จก็มา แกะใส่ถ้วย
โอ้ยแมลงหวี่แมลงวัน
นี่จะทำเมนูอะไรครับ
ยำลิ้นจี่
ยำ
ยำลิ้นจี่
ยำมะเงี้ยวยำมะเงี้ยว
ยำบักแงว
ยำลิ้นจี่ที่แต่ชอบเรียกว่ายำลิ้นจี่อะ
ล่ะ
นี่นะครับ แล้วก็ต้องแกะนะครับ
ลิ้นจี่
แกะแล้วก็ใส่ถ้วยนะครับ
<laughs> ใส่ถ้วยใส่ปากครับ แกะง่ายเนาะ
แกะง่าย
อ้าว
อ้าว
พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็
สูตรเด็ดเป็นยังไงครับ
ใส่น้ำน้ำอะไรนะน้ำเป็นน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
โอ้ น้ำปลาหวานร้านไหนเนี่ยน้ำปลาหวานมาน้ำปะเนี่ย
ใช่ของเพื่อนแม่
อ่ะ อือหือ อือหือ
ใครจะชิมก่อนคนแรก อร่อยมากเลย
อ่ะคาบีชิมสิ กิตะชิมไหม
โดนพริก
เป็นไงครับหวานไหมไหนกินดีกินดีโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย รสชาติเป็นไงครับ อ่ะเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงครับ อ่ะ
อร่อย
อร่อย แซ่บไหมอ่ะหวานไหม
ต่อไปตากล้องกิน
ฮะ กินยังชอบอ่ะ อื้อหือ
ให้
ดูดให้มันหายหายเปรี้ยว
ให้เกิดผู้มีเกียรติแขกผู้มีเกียรติ
พ่อชิมไหม
ผู้มี
พ่ออยากกินมั่ง
กาด กาดผู้มีเกียรติ เกตผู้มีกาด
อืม
กาดผู้มีเกียรติ
ง่าย อื้อหือ
ไปให้แม่กิน
ไปถ่ายแม่ด้วย
ได้มาขนาดนี้ แม่แม่
เข้ม
ชิมชิม
มันคืออะไรอ่ะ
บักแง๊วยำบักแง๊ว
นี่น้ำปลาหวานของน้ำเหรอ
อืม เข้ากันดีไหม
อืม